ปิงคณิงพี่พอใครหรอ ซีเจมมีคนหล่ออย่างคาดไม่ถึงคนนึงก็ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงแต่พี่ลีน่าพี่ลีน่าอะไรอะพี่นีน่าพี่นีน่าก็คือ bad boy ของ ซี เจ เอ็ม ประเทศเลยนะทุกคนถ้าอาจจะเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืดสีดำของพี่นีน่าแล้วเขาใส่นาฬิกาแล้วเขาก็เท้าคางนั่นแหละคือ bad boy เขาเป็น bad boy ตัวจริง <laughs> ลีน่า ซี เจ เอ็ม ประเทศ <laughs> คนเท่ ใช่เป็นทาสรักพี่นีน่าอยู่พี่นีน่าเขาเป็นหนุ่มหล่อทุกคนไม่รู้ทุกคนไม่ไม่รู้ทุกคนทุกคนทุกคนยังไม่ถูกเบิกเนตรแต่หนูกับฟ้าใสอะรู้เพราะว่าเจอพี่นีน่าบ่อยเขาอะ bad boy ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มดัดฟันบ่อยๆอะเหมือนแบบเหมือนแบบเหล็กดัดฟันมันกระชากเขาเรียกอะไรเหล็กดัดฟันพี่นีน่ามันแทงใจเลยคือแบบหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่นีน่าจัดฟันแล้วสาวขึ้นนะคะ no เหล็กนั่นแหละคือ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 อาวุธชีวภาพทำลายล้างจริงๆวันนี้น่ารักมากขอทำท่าน่ารักจะแคป ท่าอะไรอ่ะ เหมือนจะต่อยเลยอะท่านี้พุ่งไม่ผ่านอะ <laughs> นี่นี่
ชิปหน้าปิ๊งได้ป่ะคะ เปลี่ยนเรื่องค่ะ <laughs> ปิ๊งยังบอกรักอยู่ไหมครับ ปิ๊งยังบอกรักอยู่ไหม ช่วงนี้ก็ไม่เห็นมาบอกรักนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะคะ ชอบหนุ่มปิ๊งเอาสาวปิ๊ง โอ้ทำไมมีปิ๊งเยอะจังเลยคะวันนี้เนี่ย ชอบหนุ่มหรือถามว่าถ้าชอบปิ๊ง character หนุ่มหรือสาวเหรอ ชอบปิ๊งแบบ ชอบปิ๊งแบบหนุ่มค่ะ แบบเป็น character โดย โดย normal โดยปกติอยู่แล้วอ่ะ อืม ชอบแบบปิ๊งแบบแนวหนุ่มๆ เท่ๆ อะไรอย่างงี้ จีบสาวเหรอ เล่นเพลง ยิ้มของเธอคือเหตุที่ทำให้ใจสั่น ชอบมองมันกว่าสิ่งไหน
ก็ฉันชอบเธอจึงอยากจะคอยช่วยให้ความเศร้าเธอหายไป รู้ไหมเธอว่าทุกข์นั้นเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอเคยช่วยให้ฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน
มีคนบอกมาว่าถ้าอยากได้ของขวัญเนี่ยต้องไปขอคุณซานต้า แต่ถ้าพี่น่าอยากได้ใจน้องปิ๊งมาต้องทำยังไงเหรอคะ แต่น้องปิ๊งไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าพี่นาเนี่ยได้ฝากใจพี่นาไว้ที่น้องปิ๊งคนเดียวหมดแล้ว <laughs> ยังไงก็สู้ๆกับทุกเรื่องเลยนะคะ พี่นาจะคอยอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้น้องปิ๊งเสมอเลยนะ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆด้วยนะน้องปิ๊ง พี่น่ารักแล้วก็เป็นห่วงน้องปิ๊งเสมอเลยนะ รักนะคะ
มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ กะเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอไขเอาเอง หากบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน หากเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้ เธอต้องไขด้วยใจของเธอ ก็ให้เธอ ที่ให้ไป
แล้วก็นอกจากแต่งตัวธีมคริสต์มาสเนี่ย ยังมีอีกคนที่เตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่มากๆ แต่งมาเป็นบอลดิสโก้อะรู้จักไหมคะ <laughs> ไหนไหนคนไหนคนไหนอ่ะ คือแบบเด่นมากอ่ะคือแบบ
คนไหนอ่ะคนไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
วิบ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 เลยอ่ะ ไม่ใช่ค่ะคนนั้นค่ะ
โดนอีกแล้วอะครั้งที่แล้วก็โดนเรื่องชุดอีกแล้วอะ
พี่นีน่าช่วงนี้แบบปังขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับแบบ costume เวลามาไลฟ์เนี่ย
ใช่
ช่วงนี้มีดีไซเนอร์ส่วนตัวนะคะคุณแม่กับคุณป้านี่เอง
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ แต่ว่าเหมาะกับพี่น่ามากเลยนะ
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
สวยมาก เอ๊
นางงามสุด
จากจากนักศึกษาที่ปั่น thesis จนดึกดื่น อันนี้กลายเป็นมากลายมาเป็นดาวมหาลัยโอ้
อ๋อ
ย
แล้วปิงจะเป็นคนต่อไปหรือเปล่า
ต้องรอดู
เออ
Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ